ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ แนวปฏิบัติทางจิต พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ธรรมกถาในการปฏิบัติอบรมจิต มหาสติปัฏฐานสูตร 2 อบรมจิตให้ปฏิบัติในศีล สมาธิ ปัญญา จิตใจนี้ต้องอบรมจึงจะเป็นประโยชน์ และจะพบความสุขอย่างประณีต อันเหนือความสุขที่เคยได้รับ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมโดยตรงก็เพื่ออบรมจิต แม้การปฏิบัติในศีล เมื่อปฏิบัติใหม่ๆย่อมจะกระวนกระวาย แต่เมื่อได้ปฏิบัติจนศีลหยั่งรากลงในจิต ศีลก็อบรมจิตให้มีความสงบ และจิตนี้จะขาดศีลเสียไม่ได้ เมื่ออบรมในสมาธิก็เช่นเดียวกัน ในชั้นแรกจิตจะไม่ยอมเป็นสมาธิ จะดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย แต่เมื่อสมาธิได้หยั่งรากลงในจิต จิตก็จะต้องการสมาธิ จะขาดสมาธิเสียไม่ได้ ปัญญาคือความรู้ก็เช่นเดียวกัน ในชั้นแรกจิตจะมืดมัวมองไม่เห็นสัจจะคือความจริง แต่เมื่ออบรมปัญญาอยู่บ่อยๆ ปัญญาจะหยั่งรากลง จิตก็จะต้องการปัญญา คือต้องการความรู้ จะขาดปัญญาคือความรู้เสียมิได้ จิตที่มีศีลสมาธิปัญญาหยั่งรากลงต้องการศีลสมาธิปัญญาอยู่เช่นนี้ ก็จะได้พบผลคือสันติ ความสงบหรือวิมุตติ ความหลุดพ้น อันสันติ ความสงบ หรือวิมุตติ ความหลุดพ้นนี้ ไม่ใช่เป็นธรรมอันสุดเอื้อม อันสามัญชนไม่ได้ไม่ถึง แต่ว่าเป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะได้จะถึงอยู่ทุกเวลา ตามภูมิตามชั้น เพราะเมื่อได้ปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ก็ย่อมจะได้พบกับสันติคือความสงบใจ และวิมุตติคือความหลุดพ้น ซึ่งปรากฏอยู่ที่สันติคือความสงบใจนี้ เพราะว่าจิตใจจะมีสันติ คือความสงบระงับ ก็จะต้องเป็นจิตใจที่มีวิมุตติคือพ้น พ้นจากสิ่งที่ทำให้ไม่สงบ เหมือนอย่างพื้นน้ำที่ในแม่น้ำหรือในทะเลที่สงบ ก็จะต้องสงบในขณะที่ลมได้พ้นไป หรือว่าพ้นไปจากลม ซึ่งเป็นเครื่องมากวนน้ำให้เป็นคลื่น อาการที่ทะเลหรือพื้นน้ำพ้นไปจากลม หรือว่าลมพ้นไปดังนี้ เรียกว่าเป็นวิมุตติ อาการที่สงบเป็นสันติ เพราะฉะนั้นวิมุตติกับสันติจึงเป็นธรรมส่วนผลที่ประกอบอยู่ด้วยกัน อันผู้ปฏิบัติอยู่ในศีล สมาธิ ปัญญา จะพึงได้ประสบอยู่ทุกขณะ ก็แหละจิตใจที่อบรมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ย่อมเป็นจิตใจที่ได้พบกับวิมุตติหรือสันติ และต้องการศีล สมาธิ ปัญญา ต้องการวิมุตติหรือสันติ ส่วนที่ได้อบรมไปแล้ว ก็ย่อมจะเป็นพื้นฐาน และเมื่อมีพื้นฐานที่สูงขึ้น ขั้นของการปฏิบัติก็ย่อมจะสูงขึ้น และการปฏิบัติในศีล สมาธิ ปัญญานี้ ก็จะพึงปฏิบัติให้มีประกอบกันอยู่ ศีลนั้นก็พึงมีเป็นภาคพื้น และสมาธิก็พึงอบรมให้มีขึ้น สำหรับเป็นบาทของปัญญา ความมุ่งหมายของสมาธิโดยตรงต้องการให้เป็นบาทของปัญญา แต่ว่าผลของสมาธิอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เพราะสมาธิก็เหมือนอย่างห้องเย็น เมื่อเข้าสู่ห้องเย็นก็ย่อมมีความสุข ปราศจากความร้อนและเครื่องรบกวนทั้งหลาย จิตที่เข้าสู่สมาธิก็ย่อมเป็นสุข ปราศจากเครื่องรบกวนทั้งปวง เพราะฉะนั้น ความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันนี้จึงเป็นผลของสมาธิอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าติดอยู่ในผลดังนี้ สมาธิก็จะกลายเป็นนิวรณ์ คือเป็นเครื่องกั้นอย่างหนึ่งไม่ให้เจริญปัญญา เพราะเมื่อเข้าห้องเย็นก็หลบเข้าสู่สมาธิ อยู่กับความสุขในสมาธิ ก็ไม่อยากที่จะคิดอะไร ไม่อยากที่จะพิจารณาอะไร สงบอยู่เฉยๆ สบายๆ เมื่อมีความชำนาญในสมาธิ จะอยู่เฉยๆ สบายๆ ดังนี้ นานสักเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าก็ไม่บังเกิดผลทางปัญญาแต่อย่างใด เมื่อติดอยู่ด้วยความสุขในสมาธิดังนี้ ก็กลายเป็นอุปกิเลส เป็นนิวรณ์ เป็นเครื่องกั้นไว้ ไม่ให้เกิดปัญญาดังกล่าว เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องการให้มีสมาธิเป็นบาท คือให้เป็นที่ตั้ง เหมือนอย่างเป็นเท้าสำหรับที่จะดำเนินเข้าสู่ปัญญา ซึ่งเป็นตัวความรู้ ลักษณะของสภาวธรรม ก็แหละ อันปัญญาคือความรู้ที่เป็นปัญญาสิกขา หรือเป็นข้อที่สามสืบมาจากสมาธิและศีลนั้น โดยตรงก็มุ่งถึงวิปัสสนาปัญญา คือความรู้ที่เห็นแจ้ง เห็นแจ้งในอะไร ก็คือเห็นแจ้งในสภาวธรรมโดยสามัญลักษณะ นี้เป็นคำจำกัดความอย่างสั้น เห็นแจ้งในสภาวธรรมโดยสามัญลักษณะ สภาวธรรมนั้นคือธรรมโดยสภาพ คำว่าสภาพหรือสภาวะ แปลว่าภาวะของตน คือมีภาวะของตนตามเหตุและปัจจัย หมายถึงนามรูป อันนี้คือกายและใจอันนี้ กายและใจอันนี้ชื่อว่าเป็นสภาวธรรม ธรรมโดยสภาพ คือมีภาวะของตนตามเหตุและปัจจัยนั้น เหตุก็คือมีกิเลสและกรรมเป็นเหตุให้เกิดมา และมีปัจจัยอุดหนุนต่างๆ เป็นต้นว่า ความประกอบกันเข้าของธาตุทั้งสี่ มีจิตใจเข้ามาครองก็เป็นชาติ คือความเกิดขึ้น และเมื่อเป็นชาติคือความเกิดขึ้นมาแล้ว ก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปจนถึงแตกสลายในที่สุด ความเกิดและความแก่และความตายที่มีในอันดับต่อไปของนามรูป หรือกายและใจอันนี้ก็เป็นสภาวะ คือความเป็นไปของตนเองตามเหตุและปัจจัย ดังนี้จึงชื่อว่าเป็นสภาวธรรม นามรูปหรือกายและใจอันนี้ย่อมมีลักษณะที่กำหนดให้รู้ได้คือ อนิจจัง ไม่เที่ยง คือเป็นสิ่งที่เกิดดับ ทุกขัง เป็นทุกข์ คือแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป อนัตตา มิใช่อัตตาตัวตน ลักษณะทั้งสามนี้เป็นลักษณะของกายและใจอันนี้ ที่จะกำหนดให้รู้ได้ วิปัสสนาปัญญา ปัญญาคือวิปัสสนา ความเห็นแจ้งก็ต้องการให้เห็นแจ้งในนามรูปนี้ โดยสามัญลักษณะ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ อนัตตา มิใช่ตัวตน ในการนี้ก็จะต้องอาศัยสมาธิ คือความรวมจิตเข้ามาเพ่งพินิจที่นามรูปอันนี้ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ในการรวมจิตเข้ามาเพ่งพินิจเมื่อแสดงโดยอนัตตลักขณสูตร พระสูตรที่แสดงลักษณะอนัตตา คือยกอนัตตาขึ้นแสดง ก็ต้องการให้ใช้สมาธิ คือรวมจิตเข้ามาเพ่งพินิจดูที่กายอันเรียกว่ารูปขันธ์ คือกองรูป รูปอันประกอบด้วยธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ที่เป็นก้อน กองอยู่นี้ คือที่นั่งอยู่นี้ นี่เป็นรูปขันธ์ กองรูป นาม หรือใจ ในส่วนที่รู้เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่สุข ไม่ทุกข์ ดังในบัดนี้ ใจก็มีทุกข์ มีสุข กายเองก็มีทุกข์ มีสุข ใจที่สงบเย็นก็เป็นสุข ใจที่ดิ้นรนกวัดแกว่ง อึดอัดก็เป็นทุกข์ กายที่ร้อนที่เมื่อยขบก็เป็นทุกข์ กายที่ต้องลมเย็นสะดวกคล่องก็เป็นสุข นี่ก็เป็นเวทนาขันธ์ กองเวทนา คราวนี้ใจที่จำได้หมายรู้ จำรูปได้ จำเสียงได้ จำกลิ่นได้ จำรสได้ จำสิ่งที่กายถูกต้องได้ จำเรื่องราวต่างๆได้ นี่ก็เป็นสัญญาขันธ์ กองสัญญา ใจที่คิดปรุงแต่งไปต่างๆ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็เป็นสังขารขันธ์ กองสังขาร ใจที่รู้สึกเห็นอะไร รู้สึกยินดีอะไร ดังเช่นในบัดนี้ก็รู้สึกได้ยินเสียงที่พูดในที่นี้ รู้สึกได้ยินเสียงรถข้างนอก นี่ก็เป็นวิญญาณขันธ์ กองวิญญาณ ผู้ปฏิบัติอบรมวิปัสสนาปัญญาก็พึงทำสมาธิ คือเพ่งพินิจลงไปให้รู้จักว่านี่กองรูป รูปกองอยู่ที่นี่ นี่กองเวทนา เวทนากองอยู่ที่นี่ นี่กองสัญญา สัญญากองอยู่ที่นี่ นี่กองสังขาร ความคิดปรุงหรือความปรุงคิด สังขารกองอยู่ที่นี่ นี่กองวิญญาณ ความรู้สึกเห็นรูป ได้ยินเสียงเป็นต้น วิญญาณกองอยู่ที่นี่ เพ่งพินิจลงไปให้รู้จักหน้าตาของขันธ์ทั้งห้านี้ แล้วก็ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสแสดงไว้ว่า ทั้งห้านี้เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน เพราะว่าเป็นไปเพื่ออาพาธ ถ้าจะพึงเป็นอัตตาคือตัวตนแล้ว ก็จะไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ใครๆก็จะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาได้ ว่าขอให้รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าจะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาอย่างนั้นหาได้ไม่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ย่อมเป็นไปเพื่ออาพาธ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน อาพาธนั้นแปลว่าเบียดเบียน เป็นไปเพื่ออาพาธก็คือเป็นไปเพื่อความเบียดเบียน ก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีอาพาธคือมีเครื่องเบียดเบียนอยู่โดยรอบ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกความแก่เบียดเบียนให้แก่ ถูกความเจ็บเบียดเบียนให้เจ็บ ถูกความตายเบียดเบียนให้แตกสลาย นี้ว่าตามหลักใหญ่ๆ และเมื่อจะพิจารณาให้ย่อยออกไป ก็จะพึงเห็นได้ว่า ถูกความสิ้นไป ความเสื่อมไป เบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ว่าถึงรูปขันธ์เห็นได้ชัดที่ต้องถูกความสิ้นไป เสื่อมไป เบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ซ้ำยังแถมถูกเครื่องแวดล้อมเป็นต้นว่า ดินฟ้าอากาศและกรรมของบุคคลด้วยกันเองเบียดเบียนอีกด้วย นามขันธ์คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีความสิ้นความเสื่อมไปที่มีอยู่ประจำตลอดนี้ เบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน และเมื่อรูปต้องถูกเบียดเบียน เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนนามธรรมหรือส่วนใจก็ถูกเบียดเบียนไปด้วย และเมื่อใจถูกเบียดเบียน รูปก็พลอยถูกเบียดเบียนไปด้วย เครื่องเบียดเบียนนั้นมีอยู่ตลอดเวลาจนถึงตาย หรือแตกสลายไปจนได้ในที่สุด แม้ในปัจจุบันนี้ ความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความแตกสลายก็มีอยู่ตลอด แต่อาศัยอาหารมาเป็นเครื่องบำรุงเลี้ยงทดแทนกันจึงดำรงอยู่ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ ต้องถูกเบียดเบียนอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา จึงเป็นอนัตตามิใช่ตัวตน เพราะถ้าเป็นอัตตาคือตัวตนแล้วไซร้ก็จะต้องบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาได้ นัยยะแห่งพระสูตรสอนให้พิจารณาดังนี้ ก็หัดพิจารณาไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอยู่เนืองๆดังนี้ ก็เป็นทางปฏิบัติอบรมวิปัสสนาปัญญาประการหนึ่ง แต่ก็ต้องอาศัยมีสมาธิ คือรวมจิต เพ่งพินิจพิจารณา 4 ธันวาคม 2514 มหาสติปัฏฐานสูตร 3 กาย เวทนา จิต ธรรม กระแสของธรรมนั้นคือกระแสของความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และได้ทรงแสดงสั่งสอน กระแสของความจริงนี้ก็เป็นความจริงภายในตนเองนี้เอง กระแสของธรรมซึ่งมีอยู่ภายในตนเองนี้ ก็มีอยู่ที่กายและใจอันนี้ ไม่ใช่มีอยู่ในที่อื่น โดยปริยายคือทางอันหนึ่ง ทุกๆคนย่อมมีกาย มีเวทนา มีจิต และมีธรรม กายก็คือรูปกายอันนี้ที่ประกอบขึ้นด้วยธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม อันเป็นวัตถุซึ่งเรียกว่าเป็นมหาภูตรูป คือเป็นรูปที่เป็นส่วนใหญ่ ประกอบด้วยรูปที่เป็นส่วนละเอียดต่างๆ เช่น ประสาททั้งห้า มีจักขุประสาท ประสาทตา โสตประสาท ประสาทหู เป็นต้น ประกอบด้วยชีวิต นี้เรียกว่าเป็นกาย เวทนาเมื่อเป็นกายที่ประกอบด้วยชีวิตดังนี้ ก็ย่อมมีเวทนา คือความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข นี้เรียกว่าเวทนา จิต คือธรรมชาติที่มีความรู้ มีความคิดที่อาศัยอยู่ในกายอันนี้ ดังที่เรียกกันว่าจิตใจ ซึ่งทุกๆคนมีอยู่ และย่อมจะรู้จิตใจของตนเองอยู่เสมอ ว่ามีความคิดอย่างไร และมีอาการอย่างไร นี้เรียกว่าจิต ธรรม ธรรมหมายถึงส่วนประกอบที่ประกอบอยู่กับจิต เป็นส่วนชั่วเรียกว่าอกุศลธรรมก็มี เป็นส่วนดีเรียกว่ากุศลธรรมก็มี เป็นส่วนกลางๆเรียกว่าอัพยากตธรรมก็มี นี้เรียกว่าธรรม กาย เวทนา จิต ธรรมนี้จึงเป็นส่วนที่ทุกคนมีอยู่ และทั้งสี่นี้ก็ย่อมมีกระแสคือความเป็นไป ความเป็นไปของกาย ของเวทนา ของจิต ของธรรม ดังกล่าวนี้ โดยปริยายคือทางอันหนึ่ง ก็คือความเกิดความดับซึ่งมีอยู่เสมอตลอดเวลา และอีกอย่างหนึ่งก็คือกระแสของจิตใจที่ปรารถนาและยึดถืออยู่ในกาย เวทนา จิต ธรรมนี้ ดังเช่นปรารถนาให้กายสวยงาม ไม่เจ็บ ไม่แก่ ดำรงอยู่เสมอ ปรารถนาให้เวทนาเป็นสุขเวทนาอยู่เสมอ คือต้องการสุข ปรารถนาให้จิตใจเป็นจิตใจที่สมประสงค์อยู่เสมอ อยากจะได้อะไรก็ต้องการที่จะให้ได้ดั่งใจ และปรารถนาที่จะให้พบเรื่องที่พอใจที่ชอบใจอยู่เรื่อยๆ เช่นต้องการที่จะพบแต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นลาภ เป็นยศ เป็นสรรเสริญ เป็นสุข ที่จะมาเป็นอารมณ์ คือเป็นเรื่องที่ปรารถนาพอใจ แล้วก็มีความยึดถืออยู่ในสิ่งเหล่านี้ จึงได้กลายเป็นจริต คือติดเป็นอัธยาศัย เป็นนิสัยขึ้น ที่ทำให้ต้องการแต่ความสวยงามของร่างกาย ไม่ชอบแก่ ไม่ชอบเจ็บ ไม่ชอบตาย ต้องการความสุข ต้องการที่จะตามใจตนเอง และต้องการสิ่งทั้งหลายที่ใจชอบ จึงกลายเป็นตัณหาอุปาทาน และตัณหาอุปาทานที่เป็นตัวจริต ดังที่กล่าวมานี้ก็ซับซ้อนอยู่ ในตัณหาอุปาทานที่ยึดถืออยู่ในกาย เวทนา จิต ธรรมนี้นี่แหละ ว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา เพราะฉะนั้นจึงต้องการที่จะให้สิ่งที่เป็นตัวเราของเรานี้ ไม่แก่ ไม่ตาย สวยงามอยู่เสมอ เป็นสุขอยู่เสมอ ได้ดังใจอยู่เสมอ พบเรื่องราวอะไรที่ชอบอยู่เสมอ ตัณหาอุปาทานดังนี้ย่อมทำจิตใจให้ปรารถนาให้ยึดถือ ซึ่งทำให้บังเกิดผลอีกหลายอย่างสืบเนื่องกันไป เช่นก่อเจตนาคือความจงใจ ประกอบกรรมต่างๆออกไป ทางกาย ทางวาจา และแม้ทางใจเองที่จะปรนปรือความต้องการและความยึดถือนี้นี่เอง เช่น ต้องการไม่แก่ ไม่ตาย ต้องการความสวยงามของร่างกาย ก็ปรนปรือให้ได้รับผลเช่นนั้น แสวงหาสิ่งต่างๆมาบำรุงร่างกาย เป็นผ้านุ่งห่มบ้าง เป็นอาหารบ้าง เป็นสิ่งต่างๆบ้าง จนร่างกายนี้ใช้ไม่หวาดไม่ไหว แล้วยังไม่พอและแสวงหาความสุขต่างๆมาปรนปรือให้เกิดสุขเวทนาแสวงหาสิ่งต่างๆมาปรนปรือใจเองและแสวงหาเรื่องที่ใจชอบต่างๆเมื่อความปรารถนานี้มีมากเพียงไรก็ทำให้ความดิ้นรนแสวงหามากเพียงนั้นจนถึงไม่เลือกว่าเป็นทางผิดหรือทางถูกจึงบังเกิดเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นทุจริตขึ้นและนอกจากนี้ก็ยังจะต้องประสบกับความไม่สมปรารถนาเพราะการที่จะแสวงหาสิ่งต่างๆมาปรนปรือความอยากความต้องการดังกล่าวนี้ย่อมไม่สามารถที่จะสมปรารถนาไปได้ทั้งหมดและไม่สามารถที่จะทำให้เพียงพอกับความอยากได้เหมือนอย่างการหาเชื้อมาใส่ไฟที่จะให้เพียงพอแก่ไฟนั้นหาได้ไม่ ยิ่งหาเชื้อมาใส่ไฟให้มากขึ้นเพียงไรไฟก็ลุกกองโตขึ้นเพียงนั้นกินเชื้อมากขึ้นไหม้หมดไปทั้งเมืองแล้วก็ยังไม่พอ ไฟของตัณหาก็เป็นฉันนั้นไม่สามารถจะปรนเปรอให้พอได้ และนอกจากนี้คติธรรมดาคือความเกิดความดับซึ่งเป็นอาการที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนก็ย่อมมีอยู่ในสิ่งทั้งหลาย กายเวทนาจิตธรรมซึ่งทุกๆคนปรนปรืออยู่ด้วยตัณหาอุปาทานอย่างนักหนาดังกล่าวนี้ก็ย่อมตกอยู่ในคติธรรมดาเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจึงต้องประสบความทุกข์เดือดร้อนเพราะความปรารถนาไม่สมหวังบ้างเพราะอกุศลทุจริตต่างๆทั้งหลายบ้างและจิตใจเองก็ไม่ได้พบกับความสงบซึ่งเป็นความสุขอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นจึงต้องอยู่ด้วยความเศร้าหมองคือตัณหาอุปาทานซึ่งเป็นตัวกิเลสเครื่องเศร้าหมองและความทุกข์เดือดร้อนทั้งหลายต้องมีความไม่บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจต้องมีโสกะปริเทวะคือความแห้งใจความคร่ำครวญใจต้องมีทุกข์โทมนัสคือความไม่สบายกายไม่สบายใจต้องตกต่ำต้องวนเวียนอยู่ในความทุกข์เดือดร้อนทั้งหลาย จริตสี่ประเภท โลกียสัตว์ย่อมเป็นไปอยู่เช่นนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ บางจำพวกเป็นผู้มีตัณหาจริตอย่างหยาบคือมีตัณหาความอยากอย่างหยาบเป็นอัธยาศัยซึ่งทำให้ติดอยู่ในกาย บางจำพวกมีตัณหาจริตอย่างละเอียดคือมีตัณหาความอยากอย่างละเอียดเป็นอัธยาศัย ซึ่งทำให้ติดอยู่ในเวทนา บางจำพวกมีทิฏฐิจริตอย่างหยาบ คือมีความเห็นผิดอย่างหยาบเป็นอัธยาศัยซึ่งทำให้ติดอยู่ในจิต บางจำพวกมีทิฏฐิจริตอย่างละเอียด คือความเห็นผิดอย่างละเอียดเป็นอัธยาศัยซึ่งทำให้ติดอยู่ในธรรมคือเรื่องที่ปรารถนาต้องการ แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วโลกียสัตว์บุคคลทั่วไป ก็ย่อมมีจริตทั้งสี่นี้อยู่ด้วยกันน้อยหรือมาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าซึ่งทรงเป็นผู้รู้ ทรงเป็นผู้เห็น ทรงเป็นผู้มีพระกรุณา จึงได้ตรัสบอกทางปฏิบัติเพื่อชำระจริตอัธยาศัยทั้งสี่ประเภทนี้ อันเรียกว่าสติปัฏฐาน คือที่ตั้งของสติหรือความปรากฏขึ้นแห่งสติสี่ประการ สติปัฏฐานสี่ประการนี้ก็ไม่ได้ตรัสบอกไว้ในที่ห่างไกลที่ไหน แต่ก็ตรัสบอกไว้ให้ตั้งสติพิจารณากาย เวทนา จิต ธรรม ทั้งสี่ประการนี้เอง ที่ทุกๆคนมีอยู่ เพื่อจะให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง อานิสงส์ของสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่ประการนี้มีอานิสงส์ผลดังที่ตรัสแสดงไว้ในต้นพระสูตรว่า อากายโนอยังมัคโค ทางนี้เป็นทางไปอันเอก คือเป็นทางไปอันเดียว สัตตานังวิสุทธิยา เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งสัตว์บุคคลทั้งหลาย โสกปริเทวานัง สามติกมายะ เพื่อก้าวล่วงความโศก ความปริเทวะทั้งหลาย ทุกขโทมนัสสานัง อัตถังคมายะ ญายัสสะ อาทิคมายะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัสทั้งหลาย เพื่อบรรลุญายธรรม คือธรรมที่ถูกที่ชอบ ซึ่งจะพึงบรรลุได้ด้วยการปฏิบัติชอบโดยลำดับ นิพพานัสสะ สัจฉิกิริยายะ เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานดังนี้ เครื่องมือสำหรับปฏิบัติสติปัฏฐาน ก็แหละครั้นตรัสแสดงชี้ทางปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ประการนี้ พร้อมทั้งตรัสบอกอานิสงส์ผลดังนี้ ก็ได้ตรัสจำแนกข้อที่พึงตั้งสติพิจารณาไว้เป็นสี่ประการ คือกายอย่างหนึ่ง เวทนาอย่างหนึ่ง จิตอย่างหนึ่ง ธรรมอย่างหนึ่ง ดังกล่าว และได้ตรัสบอกเครื่องมือสำหรับที่จะใช้ปฏิบัติไว้ อันผู้ปฏิบัติพึงทราบ และพึงใช้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติสี่ข้อคือ อาตาปี มีความเพียร คือจะต้องมีความภาคเพียรพยายามในการปฏิบัติ เพียรเริ่มต้นปฏิบัติ เพียรดำเนินการปฏิบัติ และเพียรปฏิบัติเรื่อยไปให้ก้าวหน้าไปอยู่เสมอ ถ้าขาดความเพียรเสียดังนี้ก็จะไม่มีการปฏิบัติขึ้นได้ สัมปชาโน มีสัมปชานะ คือความรู้ ในที่นี้หมายถึงความรู้ตัว คือมีความรู้ในอิริยาบถน้อยอิริยาบถใหญ่ของตนเอง มีความรู้ที่ควบคุมตนเองอยู่ สติมา มีสติ ก็คือมีความรู้อีกนั่นแหละ แต่เป็นความรู้ที่รู้กำหนดอยู่ในข้อสติปัฏฐานที่ตั้งขึ้นสำหรับปฏิบัติ คือความรู้ที่ระลึกกำหนดในกาย เวทนา จิต ธรรม ตามที่ยกขึ้นสำหรับตั้งสติ และ วิเนยโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง กำจัดความยินดี ความยินร้ายในโลกเสีย คือเมื่อเกิดความยินดีขึ้นก็ดี ความยินร้ายขึ้นก็ดี ก็ให้กำจัดเสียดังเช่น เมื่อจับปฏิบัติขั้นแรก ก็น่าจะเกิดความยินร้าย เช่นว่าต้องเมื่อยขบในการนั่ง จิตใจก็ไม่เป็นสุข เพราะต้องมานั่งกำหนดอยู่ในการปฏิบัติ ก็แปลว่าก็น่าจะไม่สบายทั้งกายทั้งใจ เมื่อปฏิบัติทีแรกนี่ก็ทำให้ยินร้าย ถ้าหากว่าแพ้ต่อความยินร้ายเสียเช่นนี้ ก็ต้องเลิกการปฏิบัติ การปฏิบัติจะเกิดขึ้นและจะดำเนินไปไม่ได้ หรือว่าเกิดความยินดีในอารมณ์ภายนอกที่ดึงใจออกไปอยู่เสมอ ใจรวมเข้ามา ก็มีอารมณ์ที่น่ายินดีที่ค้างอยู่ในใจ คอยดึงใจออกไปดังนี้ ก็ต้องกำจัดใจจึงจะรวมเข้ามาเป็นสมาธิได้ แม้ยินดีในข้อปฏิบัติก็ต้องกำจัดเหมือนกัน เพราะจะทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไปด้วยความยินดี ต้องคอยกำจัดความยินดียินร้ายอยู่ดังนี้ ประคองใจให้เป็นอุเบกขา คือเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ในการปฏิบัติ รวมเข้าก็เป็นเครื่องมือสี่ประการ คือผู้ปฏิบัติจะพึงยึดถือเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติอยู่เป็นประจำ และครั้นทรงแสดงเครื่องมือในการปฏิบัติสี่ประการดังนี้ ก็ทรงได้ตรัสสอนให้เลือกสถานที่ปฏิบัติ ที่ตรัสชี้ไว้ก็คือ ป่า โคนไม้ เรือนว่าง พิจารณาดูถึงสถานที่ที่ตรัสชี้ไว้นี้ ก็คือต้องการที่ที่สงบสงัด แต่ก็พึงเข้าใจว่าที่สงบสงัดนี้เป็นสถานที่ภายนอกอย่างหนึ่ง เป็นสถานที่ภายในอย่างหนึ่ง สถานที่ภายนอกนั้นก็ต้องการสถานที่สงบสงัด จะเป็นป่า เป็นโคนไม้ เป็นเรือนว่าง หรือเป็นที่อื่นใดก็ตาม แม้จะหาสถานที่ที่มีลักษณะเป็นความสงบสงัดสมบูรณ์เต็มที่ไม่ได้ เมื่อรู้จักทำใจของตัวเองให้สงบสงัดก็ใช้ได้เหมือนกัน
ดังที่เรียกว่าทำบ้านให้เป็นป่า ทำให้เป็นเหมือนโคนไม้ ทำให้เป็นเหมือนเรือนว่าง ตามที่ตรัสสอนไว้ในบางพระสูตรก็คือทำจิตใจให้สงบสงัดนี่เอง ไม่ยึดถือในรูปในเสียงเป็นต้นที่รบกวน เมื่อรู้จักทำใจให้สงบสงัดดังนี้ แม้จะไม่ได้สถานที่ที่สงบสงัดเต็มที่ก็สามารถปฏิบัติได้ แต่ถ้าทำใจให้สงบสงัดไม่ได้ แม้จะไปอยู่ป่าจริงๆ ใจเองก็ยังไม่สงบอยู่นั่นเอง เพราะยังคลุกเคล้าอยู่ คลุกคลีอยู่ อลหม่านอยู่ด้วยอารมณ์ คือเรื่องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงต้องมีกายมีใจ ประกอบด้วยสถานที่ภายนอกภายในดังกล่าว ที่สงบสงัดพร้อมที่จะปฏิบัติได้ จึงเริ่มปฏิบัติตามสติปัฏฐานทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ 2 สิงหาคม 2515 กลับมาติดตามรับฟังแนวปฏิบัติทางจิต พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ